สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทงทาปลาด้งพี่น้อง สิพาพี่น้องมาขุดกระปู ถือกินฝนมึงบรรยากาศทงไฮทงนา ฝนตกเบิดขึ้นหอดแกงพี่น้อง เลยมีน้ำ สิมากลนกระปู จะพามากลนกระปู พามาชมบรรยากาศด้วยนี่ใกล้ๆบ้านนี่ ใครแน่อยู่พี่น้องซุ่มเพิ่นวานแล้วเพิ่นกับมีน้ำมีใน ก็สิได้ขอดออกหลายเติบอยู่หรอก
เรื่องได้
โอ้ยอันนั้นกิน
หนู
หนูกินหมด
มันอาศัยอยู่ในหนู
บักหอยได้พี่น้องตัวนี้บ่ทันได้ก้นกระปู มึงแน่นี่ ข้องโจโกมันกิน
ที่หนูกินได้มันก็บ่ยั่งนะ ได้หนูมันขัดได้มันก็บ่ยั่ง
งมป้านี่หนีไปยังนี่ นี่น้ำบวกนี่ นี่ ลูกงมป้า
ได้ป้าได้ออกจากเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนมาของไข่
แต่เมื่อคืนแล้วก็ได้มาเนาะ ลึกๆเลย อยากมาคนนอน เฮ้ย
โอ้ย เหยียบขี้งัวว่าแต่ป้า <laughs> บักหอยพี่น้อง
เดี๋ยวมันมีหอยหัว
โอ้ยบักหอยหลายอยู่ตัวนี้
อยากกินแกงหอย
โอ้ยเป็นไงอยู่นะ
อุ้ย
ไงเอาไงเอา หัวหอยก่อนพี่น้องจังสิคุดกับปู พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาเฮาจังสิล่ะพี่น้องหากินหาอยาก คันมายามมันแดดมันก็ฮ้อน ตอนนี้ฝนกำลังลิ่นปล่อยๆ สิได้ พ่อหมอแกงอยู่ดอกแน่เมืองส่ง คืออยู่พี่น้อง ขัวบักหอย ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวจังหน่อยสิพาไปเบิ่งขุดกับปู นี่ขัวหอยก่อนจังหน่อย เสียมาดวงเดียวเนาะ อ้วนๆยะ เด้อพี่น้องเด้อ ขัวหอย นี่ขันมาเยี่ยงป้านี่ป้าในสานี่ออกมานี่โอ้กลางคืน มากมาบ่ได้อย่างน้ำบ่มีแห้งได้เน็ตจะไหนจังบ่คือ หากินหาอยากอันทีมงาน ตลกโฮฮา แต่มื้อนี้มาเป็นผู้ดีจังน้อยมาขัวหอย